สวัสดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel
สองมือเลยบาด
พามาเบิ่งเพิ่นจับปลาพี่น้อง
จับอีกสองมือ จับปลา โอ้ย
เบิ่งแม่อุ๋ยสิหมุนลง โอ้ปลาโดดดงเดงดงเดงเลย
โอ้ โอ้ยหลอดกับนั่น
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งจับปลานำกันพี่น้องเด้อ หามองยืนก่อน
โอ้สองตีนสองมือบาด โอ้โอ้
โอ้ยของออกของแม่งเลย
เอาเนี่ย
ถังสี่ถังไป
มาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเล่นน้ำกันจ้า
เดี๋ยวลงไปเอา
เดี๋ยวบ่ทันได้ชอบ
ไป
บ่ทันพอสิไล่
ตัวใหญ่
ไปไทยบ่ <coughs> อุ้ยโดนแล้วอู้
ใหญ่
กัดดางไว้แล้วก็ จับปลา
จับปลาสองมือพี่น้อง <laughs> โยนจับปลาสองมือ
โอ้หุ่นทั้งหลังโดนล่ะ
เอาแม่เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำแก้ฮ้อนแก้ฮ้อนฮ้อนหลาย ปลามันไปอยู่แจพุ่นบ่
ก็มีชุดเกียร์นั่นละแต่เหียมันอยู่ที่
นี่อ้วนได้เล่นน้ำหาวเป็นหยังอู้พุ่นโดนละพุ่น
ของบ่ดีเด้อ ว่าจะไปตั้งไว้อย่างนั้นคือบ่เอา
หอดไว้เดี๋ยวก็คุบปึ๊บเลยเนี่ยนะ
มันนั่นอยู่ มันมีอันไม้งัดอยู่
งัดทั้งเหา ถึงที่นี่ฮอดครับงูเบิดเด้
โอ้ยออกได้ทั้งหมดมีไม่งัด
เอ้า โอ้ยห้องนี้ห้องเดียวสามตัว
อะไร บ้านคือบ่เอาล่ะ
โอ้ยเกี่ยวไปยังไง
โอ้ย โอ้ยนี่แท้
ไหน ปลาอย่างนั้น
ตะกุมไปไทย
น้ำมันใส่อีกตัวเพีย
โอ้ยเย็นเนาะ เบิ่งแม่อุ้ยยืนอยู่ตะฟัง
มันรีดลาดอยู่
เอ้ย
ที่สนาม
ไปไวเนาะ ปัดปัดปัดไว้ครับ
เนี่ยโอ้ยแม่ง ป่ามันจะหลุดมือมือจังได
ปั้นถิ่มมือ
แตกมาเด้อ ทำบัตรสองบัตรสามนี่หลุดเบิด
บ่มีบ่ปู
โอ้ย
นี่หลุด
หนูขึ้นเมือเอาทางนึงหันบ่บอกว่าแหน้อยบ่ได้เอามานำ
ไปแล้วเนาะตรงนี้ โอ้ยตัวนี้นี่
ไป
ปลาสอยผม
ปลาสอย ปลากุม ปลาอีไทย
ปลาสอย
บ่มีปลาค่อใหญ่บ่
ใหญ่บ่มีดอก
โอ้ อยู่จักบ่
เอ้า <laughs> ถ้ามีมันต้องโดดแม่นบ่
โอ้ยบ่มีจัง
บ่มีแล้วบ่ พี่น้องมาเล่นน้ำนำกันจ้า เล่นน้ำแก้ร้อน อากาศร้อนแฮง ลมก็บ่มีเลย
โอ้ย อยู่บ้านตาย บ่เห็นน้ำ
ดีนะบ่ได้ไปซื้อของมื้อนี้ เดี๋ยวบ่มีลมพอเม็ด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กูล่ะ แห้งหลาย
สวัสดีค่ะ มาจ้า มาเล่นน้ำ พู้น ผู้จับปลาอยู่มุมพู้น
โอ้ โห พ่อคุณท่านอาจารย์ โอ้ ปลาต้มเลยว่ะ
ต้มเปลือกทอดปลากา
วะ
โอ้ย มันเป็นหยังสุด
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ พู้นปูสองปู กับพ่อใหญ่อ้วนเล่นน้ำอยู่พู้น อู้ ปลาสูดใหญ่
สูดใหญ่
บ่วิด
ฮะ
บ่วิด
เออ บ่วิด บ่ข้ามดอกเมื่อกี้นี่
ข้าม ข้าม เก่งเลยเนาะ
ข้ากูว่า
ไปว่าเนาะจานเอามัน ออกเลย
ว่าจะได้พิตาป่าพุ่น สองตัวเลยก็ต้ม
นี่ อุ้ยพี่มากพี่ละบาน
บานลากไปพุ่นบานเขาแก่นั่นเลยบาน
อุ้ย โอ้
โอ้ นี่
เลย
ออกที่ไหนล่ะ
โอ้สวัสดีค่ะโอ้นมนิ่ม เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ผู้บาทนี่ ร่วมไปเห็น เฝ้าเลย
ปากกากับพ่อแล้วแจ๊คเอ้ย
โอ้โดดอีกแล้ว
ออกละจานตัวนั้น
ปูนโดดอีกละ
เก่งเว้ย
บ่มีปลาอันนั้นบ่มีปลากดบ่
ปรากฏก็มีแต่ปรากฏหน่อย
ลูกมัน กับพ่อแม่มันพากันเอาไปกินเบิดและเด้
มีคือเก่า
จานมาเอาพี่ได้บาท
เขาเขียน
ผมพี่แก
อุ้ยอุ้ยโอ้ตัวใหญ่ไปใส่วะ
อู้นั่นหมู
โซ่เสืออยู่
โอ้ โดดโชว์กล่องบ่แล้วมันโดดอยู่ตรงกลางนี่
หลังเลย
โดดโชว์กล่อง
โซ่กล่อง โซ่กล่องกันนะ
โอ้ของมัน
เออ อยากออกกล้อง
โอ้
ยบัวเหนีย
เนี่ย
<laughs> ปลาอีหยังปูน้ำปูนึงหันปลาขะแยงบ่
เขาแก่บุญบาน
ป่านี่เก่ง
ลากแก่
ป่าโอ้
ปลาเก้ง มีเห็นมีน้ำนึกว่าปลากระแยง
หลายป่า เอาละจานไป
โอ้ยจะบอกไงเนี่ย
ตัวกันอยู่เว้ย พี่คือบ่เห็นเนี่ย
เป็นมุมเป็นมุมแห เจอตัวอีให้
ใช่สิห้อยเลย
ต่อไปแห่งสิขอนไปหน้าเด้เนาะจะว่าบ่
บ่แล้วกระเทียด
เพราะว่าน้ำมันนั่น
มันฝนมาตกกับขอนไปเรื่อย โอ้ยโอ้ยไปยังวะ
อุ้ย
ฮะปลาใหญ่บ่
ไปอยู่นี่ รวยรวยไปเรื่อยไหม
กาเป็นละสู
นี่แหละจานมันมานี่นะ จาน มานี่นะโอ้ยแตกรุดเลย
โอ้ยมันเอาไว้ได้อยู่ เต็ม
อ้าวทำไมจอดับ
มาอยู่
โทรศัพท์ค้างโทรศัพท์ค้างมันฮ้อนหลาย
ไปมือเกียว ต้องเอาอีกเกียวไม่อีก
เอาไปเนี่ย
ไม่พูดไปแก้วมันบาน
เห็นแล้วนุ่มนิ่มเห็นแล้วแม่อุ๋ยเห็นแล้ว
ตุ๊กแก้วตุ๊ก โอ้
โทรศัพท์ค้างเลยเมื่อกี้ร้อน
เกียกำ
โทรศัพท์ฮ้อนพี่น้องค้าง ตากแดดยืนตากแดด
นี่เอาเข้าห่มนี่
เขาเกียร์พุ่น จะไปเห็นนะว่า
ชัดไหมนุ่มนิ่ม มีสัญญาณอยู่บ่เนาะชัดเจนอยู่บ่สะดุดอยู่บ่ โอ้โชว์อีกแล้ว
โดดอยู่พุ่น โอ้ยยามไปพุ่นละ อุ้ยเตะปลาอย่างนั้น เดี๋ยวเขาเกียร์พุ่นละ
ไปไปไป
เหยียบเบียดอยู่สอง
ดึงแหตั้งหนาเนี่ยลูกหนาเขาเก่งเลย
คือติดอีกคือ
อุ้ยเหยียบปลาท่าน
ยืนแอบในโฮมก่อนพี่น้องแอบแอบก่อน
เดี๋ยวนะ
ชัดเจนอยู่บ่จ้า
ยังไม่มีนะเดี๋ยวเขาเกียร์
ภาพสะดุดบ่เนาะ
นานี่ ลูกนานี่เห็นมันเก่งๆมันจะเขาได้เลยมันเป็นย้อนอยู่เลยเขาก็เขาได้
เออตัวหนามันเลื่อนเลื่อนโอ้
นี่ลูกนานี่นี่ลูกนานี่ พูดมันย้อนอยู่
เออพี่อ้วนบ่จักลูกหน้า
อุ้ยพูดปลา
อ้าวได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
เฮ้ยยังไงมันบ่ดึงลูกนาขึ้นให้
มันย้อน
โอ้ มันย้อนอันเนี้ย
ติดเขาพอดฟังเหมือนปานก็แล่นฟังเลยแล่นออก
โอ้
ชัดเจนบ่จ้าสะดุดบ่
ผู้ของนั่นเหมือนกัน ว้ายพูดออกมาจานอยู่
เหรอปลาบ่
โอ้ย
ปิตาหลายแท้
เนี่ย อันนี้กิน
โอ้ย
ไม่
พี่น้องมาเล่นน้ำน้ำตะอ้วน
น้องจับปลาช่วยกัน
นั่นได้แล้ว มีแต่ตัวน้อยๆแท้ตัวใหญ่มันเอาไปกินหมดละ
โอ้ยตัวหน่อยตัวใหญ่พระจังเลย
อยู่
โอ้ยปากกา
เออตัวนั้นแหละ
ยืนตากแดดโทรศัพท์มันร้อน
นี่นี่ห่มมือยังไม่
ชัดเจนบ่น้อ มันสะดุดบ่พี่น้องเม่นบอกแน่มันชัดเจนอยู่บ่จ้า
มันเขาเนี่ยตรงไงเนี่ยตรง
สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีคนดู 17 คนนะคะ
โอ้เนี่ย
อุ้ยได้อีกแล้ว ใส่โอ้ปลาอีไทย
ใหญ่ โอ้ยดูสูง
สวัสดีคนดู 19 คนนะคะ
จับปลาน้ำกันพี่น้องเอ้
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พูด
อุ้ย
เป็นหยัง
เอีย
โอ้ยห้ามเลย โอ้ยมือเบิด
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวไม่กำน้ำ
เต็มมือโดด
รุดไปเลย อยู่ไกลๆแล้วตรงมึง
นั่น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  นั่น
ฟัง
ปลาหยัง
เรียนเห็น โอ้
โอ้นั่นนั่น
ย เมียนี่ไหม น้อง
โอ้ ปลาอีไทยโอ้สวัสดีคนดู 25 คนนะคะ
โอ้
ชัดเจนอยู่ป่ะจ้าพี่น้อง จับมาโชว์เนี่ยมีคนเบิ่งตั้ง25คนพุ่นน่ะ สายปลาคอใหญ่เจ้าดูตะวัน
บ่เห็น
<laughs>
ปลาอีไทยนี่หลาย
มีแต่ปลาอีไทยพี่น้อง
ปลาอีไทยปลาเสียบ
ปลาอีไทยกับปิ้งแซ่บโอ้
แต่เมียใหญ่นะพี่น้องเอ้ย โดนซ่อนคือหยังเอ้อ
โอ้ ปลากระแยงปลากระแยงหลายอยู่บ่
ไปแล้วปึ๊ดปึ๊ด
กระแยงเอาไปออมใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
ง่ายผม ไปจับง่าย ปวด
โอ้ยโอ้ย
ปวดสีแห้ง ห่าวเขาร่วมหมด
อ้าวบ่เข้าคือว่า
ไม่หลาย
โอ้โห กระแม่ไหม
ได้อีกอยู่บ่ ใส่ยืนเบิ่งกันน่ะน้ำเลิกอยู่บ่ตะวัน อ้าวนั่นพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
น้ำเพียงแอว
ฟัง
นี่ไอ้มันอยู่ตัวฟัง
กลางท่วมหัว
ถ้าลงไปตรงกลางนั่นน่ะตรงกลางพูนน่ะก็สิท่วมหัว
รวมทอดสองตัวคนไหม
ประมาณ2 เมตรได้บ่
ไปละไปละ เออดิ นี่เลย
มีอยู่3คนก็เอา3คนพี่น้องมื้อนี้มีหน่อยทีมงานเพิ่นหน่อย
บ่ว่าง เนี่ยนี่ไหมนอนเลือดอยู่ไหม
เนี่ย เอามาเบิ่งดู นอนอยู่ไสโอ้ ปิ้งกินฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ แซ่บ
ปลาไทยบ่
ไปแล้ว
ปลาไทย
ปลาไทยบ่
<laughs> ปลาอีไทยเขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดว่าซั่น
บ้านอื่นปลาอีไทย ปลาไทยบ่
<laughs> ปลาขาว เขาบ่ได้แยกประเภทดอก เขาก็เอิ้นปลาขาวโลด สมัง เดาเอา
ปลาหยังคือแล่นแฮง
จังว่ามันปลาค่อบ่เนาะ แล่นปึดปัดปึดปัด
ไปดอก ไม่สิไล่ขึ้นไปให้เด้อ
เออ
ไล่ขึ้นลุมสิขึ้นไปให้
โอ้
ดู
ปึดปัดปึดปัด
โอ้ย มือไปโคตรแม่
<laughs>
โอ้ย ออกจากตีนแหแล้ว ให้แม่บักใจนึง โอ้ย ปวดแม่มึงเลย โอ้ย หามึงเอ้ย ออกจากแหดอกวัน
โอ้ เพิ่นก็เป็นตาม่วนเนาะพี่น้อง มาเล่นนำกันเด้อ
มึงแม่นี่สิเอาพวกกองให้เบิ่ง
แม่น้ำเซ เซบก โอ้ พุ่นพ่อได้ตัวใหญ่ พุ่นอะ
ตัวนี้ตัวหลุดมือกันทำกัน หลุดไม่ได้แห โอ้ย นอกแห
โอ้ย
อุ้ย หลุดซ้ำ
โอ้ย จะหลุดมือ มือนี้เป็นไง
มือบ่ได้อันนี้เลยสิ
มันบ่ได้กินข้าวบ่เนาะ บีบหัว
โอ้ย
พี่อ้วนเอามาโชว์อีกดู
โอ้ย จกตัวไหนระบาดแปะ มันปลาคุมเนาะ
มาพี่น้อง เล่นน้ำ เล่นน้ำ จะเป็นฮ้อน ลมก็บ่มี อยู่บ้านพี่น้องฮ้อนอยู่บ่น้อ อยู่อุบลมาฮ้อนแท้ อยู่อำเภอเมืองเด้อจ้า อำเภอเมือง 30 โอ้ย พี่อ้วนได้อีกแล้ว
ปลาคนไทย
<laughs> ปลาอีไทยแล้วว่าต้องเอิ้นให้สุภาพ ปลาคนไทยบ่ โอ้
คนไทย โอ้ย ตอนซ่อนผู้หญิงก็มีไง
เอาขึ้นมาอีกดู อ่อนซ้อนนั่น แล้วสวยแล้วแม่นบ่
อือ
ได้กินสวยแล้ว แต่บ่รู้ว่าสิได้กินแลงบ่พี่น้อง
ประมาณครึ่งถังนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาแนวเดียว โอ้ย
แน่
ปลาหยังนี่ ปลากา
แน่
ปลา กาพี่น้อง
โอ้
ปลากา
<laughs> กา ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใด
ปลากา
<laughs>
ปลาบ่
ปลาช้างเหยียบ บ่ เขาว่า โอ้ย นั่น หลุดมือซ้ำ นะ พ่อก็หลุดมืออีกแล้ว
มือบ่กิน เอ้ย ปลา
นี่บ้านสอง
นี่น่ะ
ว่าแม่โอ้ย
นี่
มันแหกว้างนี่นะ
แห
แหใหญ่มันงมบ่เห็นไง มันแปรปุ๊บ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  ปลานู่นนี่หน่อย
บ่ได้เอาแหน้อยมาแม่นบ่
โอ้ย จักทีก็บ่ได้งมบ่ได้ งมอยู่
ไปอยู่อันงมมาแล้วเด้พ่อนึงหั่น ลาวบ่เอาปลาบ่
มันเอาอยู่ ปลามัน
แหกว้าง
ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ทิวอยู่ค่ะ พู้นยาวไปพู้น
ไอ้โน่บ้านขึ้นตม ปลาคอหรือปลา
เบิ่งบรรยากาศ
ขึ้นจากตม ขึ้นจากตมเนี่ย กำบ่อยู่ ข่อยว่าที่ว่า
เซ ตัวนี้มาจากอำนาจจ้า
กูรู้อยู่ก็ยังว่าแม่งเอ้ย ไปไสน้อ ไปตมยอดยอดขึ้นมา
มาอำนาจกันไหล
อยู่ก็ยังว่า
ฝั่งทางพู้น ข้ามไปพู้นเป็นจังหวัดอำนาจพี่น้อง แม่น้ำเซกั้น
โอ้ ก็พอเท่านั้นละ
ฝั่งทางนี้เป็นอุบล
มันพอเป็นไดเด้อ
แม่นบ่
โอ้ย บ่แม่นจะได้กำเต็มมืออยู่
ปลาค่อ <laughs> ปลาค่อใหญ่ <laughs> พ่อลาวว่าลาวพ้อปลาค่อใหญ่แล้วพี่น้อง
เต็มมือน่ะ
อยู่ในแหนี่ล่ะว่าซั่น
มาทางพี่
แม่อุ๋ยลอยน้ำบ่เป็น บ่กล้าลงน้ำ ย้านปิงพี่น้อง มีปิงนำเด้
มือหน้าไปทางหัว
ถ้าบ่ย้านปิงสิมาสอน เขาเอิ้นอิหยังก็ มาจกปลาเหาะหักกล้วยแม่นบ่ เออ ถ้าแม่อุ๋ยบ่ย้านปิง แม่อุ๋ยสิมาจกปลาหักกล้วยอยู่ แต่ว่าย้านปิง เขาเจ้ามาจกได้หลายเด้อพี่น้อง ป๊าด ทางพู้นก็ตวบตาบตวบตาบอยู่ เขาเจ้ามาจก เขาเจ้าได้มื้อละเป็นโลสองโลพู้นเนาะตูน
นี่เขาเจ้าเก่งเขาเจ้าก็ได้หลาย หาอยู่หากินพี่น้อง หน้าแล้งจั่งซี้ล่ะ
หน้าแล้งก็ลงน้ำ หอยก็บ่มีหม่องขัวแล้ว บ่มีหม่องหา
บ่เห็น
โอ้ย แต่แม่นแดดคักพี่น้อง แดด แดดเป็นแดดเด้อ พู้นน่ะ
ออกกันละ
โอ้ย อยู่ในแหนี่เด้ ปลาอยู่ในแหอยู่
พู้น เราจับไว้ยังไง
นะ ปู่เราบ่ได้เอาในแหเลยแม่นบ่
มันฟังยังไงอยู่
พู้น เนี่ยมันอยู่เลยพี่น้อง พู้น แม่อุ๋ยปีนลงมาพู้น พู้น ฝั่งมันอยู่พู้น พู้น
โอ้ย สิหมดจะได้
ปีนลงมา
ว่าหาหลุดมื้อล่ะ โอ้ย
หลุดอีกแล้ว
อ้างมาขวงมาไกล
แม่งมาฮอดที่ยังหลุดอยู่ว่ะ มันใส่ถังบ่หลุดออกมือ
<laughs>
เปลี่ยนหัวมันนะ
ขึ้นอยู่ตมได้ยังนี่
ตมมันเลิกบ่
ว่าสิเปลี่ยนหัวมันลง
เลี้ยงปลา
ใส่ ใส่ ให้พี่น้องเบิ่งปลาแหน่ แม่อุ๋ยสิลงไลฟ์ละจ้า 20 กว่านาทีละ
เครื่องถังล่ะ
โอ้ แล้ว แล้วสวยอยู่พี่น้อง ไปกินข้าวปลานำกันเด้อ แจ่วมดแดง ปิ้งปลา ต้มปลา
โอ้ย กัน
เอาตัวปลาสูด ตัวมันอันโดดดงดงดงอยู่น่ะ มันไปไสล่ะปู่
ไปสวนใหญ่มันบ่ได้
เออ ปลาสูด ปลาสูดใหญ่มันโดดโชว์กล้องอยู่หนึ่งหันไปไสล่ะบุ
เห็นดีนะ ห้าวันก็น่าจัง
ตัวใหญ่เด้
บ่เห็นมัน อ่ะ มันเนี่ย ตรงนี้ โอ้ย โอ้โห มีแต่ไม้ อย่าหลายคนเศร้าดีนะ สนาม
ต้นหนามนี่ ต้นหนามหลายพี่น้อง เบิ่งตินี่ ผักขาใหญ่ ต้นผักขาใหญ่หลายคัก
โอ้ย มันเป็นหนาม
นั่นดิ
ปลา
ตัวนี้ตัวเดียวนั่น
สองสามตัว
อ้าว
โอ้ พู้น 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 ทางหลังปู่สี พู้นปู่ ปลาสูดใหญ่
จับเอาสักวันตัว
โดด
อยู่แล้วบ่โต๊ะ
ฮะ
สูดบ่
โดด โดดอยู่
อู้ นั่น โช โดดอีกแล้ว โอ้ พู้น พู้น โดดข้ามปู่มาแล้ว พู้นปู่
มันบ่นี่ดอก
ตุ้มเอาบ่
เอาปลาที่ก้นหาเอง ปลาบ่ทันเบิด ไม่ก็บ่ทันพู้นน่ะ ปลาอยู่ มันเข้าล่างอยู่
แหเอ็น ได้แหเอ็นพี่น้อง แหถี่ เอาปลาน้อย
นี่ ที่เอาไปทอดถุงก็ฟังมัน
ตุ้มเอาบ่
ปลามันอยู่ในแหก็ยังเต็มที่
ตัวน้อยบ่เอาบ่ <laughs> ไปอีอ้วนว่าตัวน้อยบ่กิน
ลงมาแล้วบ่หัน ลงปล่อยบ่หัน ไว้บ่แม่น ปล่อยหันไปให้ตัว เอาใส่บาน
ตุ้มไปหาปู่พุ้นบ่ ตุ้มไปหาปู่สิบบ่
เอาแจ
พุ้นบ่
ได้
พูดเรื่องตีนอยู่
โอ้ย จบไลฟ์แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งคลิปกันเนาะ เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิถ่ายเป็นคลิป มันโดนละพี่น้อง สิ 30 นาทีละ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเป็นคลิปเอาเนาะจ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
ของไม่ได้จ้ะ